คลิปนี้ครับก็จะมารีแอคตัวอย่างสั้นๆครับเพิ่งปล่อยมาเลยครับกับเรื่องนี้นะครับผม Thanksgiving ครับผมหรือวันขอบคุณพระเจ้านะครับผมเป็นหนังครับที่จะเข้าฉายนะครับในวันที่ เจ็ด ธันวาคมครับโอ้อีกหลายเดือนเลยครับผมซึ่งเขาปล่อยตัวอย่างสั้นๆมานะครับในทางของ โซนี่ Thailand นะครับผมเฮ้ย น่าสนใจครับผมซึ่งเรื่องเล่าจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการว่ามีฆาตกรคนหนึ่งครับที่อาศัยอยู่ในเมืองแรททาทูเซตครับผมซึ่งจะทำการนำมนุษย์ครับมาทำเป็นอาหารครับเพื่อจะใช้ในวันขอบคุณพระเจ้านะครับผมเอ๊ะตัวอย่างจะเป็นยังไงแล้วมาดูพร้อมกันเลยครับป่ะเริ่มเลยตัวอย่างสั้นมากไม่ถึงนาทีฮะแต่ว่าเราลองไปดูกันก่อนเนาะตัวเต็มน่าจะปล่อยตามหลังมา เออเริ่มด้วยการขอแก้วฮะ เฮ้ยแกไก่งวงน่ากินมาก
Thanksgiving is a time for appreciation. It's a time to remember our many blessings,
อื มปิดเมืองเลยอะ เป็นเทศกาลที่ใหญ่อยู่นะ
to celebrate with the ones that we love the most,
แล้วก็มีน้อง ไก่ อ่า
and it's time for all families to be together.
เริ่มหลอนแล้ว เร็วๆนี้ อ่าเอาแล้วไง อืม เออ ก็ปักหน้าลงไปเลยสิอืม หวานโหทั้งเฟือง อืม มีทัมเบอร์อือหือ เต็มเต็ม
Let's eat.
เฮ้ยคนนี้คุณคุณอืม ขึ้นเดือดเชือดขาช็อปชื่อเรื่องโคตรไทยโคตรแปลกมากเจ็ดธันวาคมในโรงภาพยนตร์เฮ้ยแกนี่เราเห็นตัวอย่างแค่นี้เองนะเนี่ยแกคือแบบอารมณ์ค้างมากอะไรจะสั้นขนาดนี้ แทบจะไม่ได้เห็นอะไรเลยแต่รู้สึกว่าแกมันน่าดูมากเลยอ่ะเออ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันว่าอยากดูไหมเดี๋ยวรอตัวเต็มอีกทีแล้วกันเนาะแต่แกฉันอยากดูอ่ะเจ็ดธันวาเลยได้ไหมตอนเนี้ย